สวัสดีครับ พบกับผมแซมอีกแล้วนะครับ กับรายการ Ignite Expert นะครับ รายการดีๆนะครับที่จะพาไปเปิดโลกเกี่ยวกับเรื่องของ Innovation นะครับ วันนี้เป็น episode ที่ สอง แล้วนะครับ episode ที่เราจะพาพนักงานกรุงศรีนะครับ ไปพบกับบริษัทน้องใหม่จากธนาคารกรุงศรีที่ชื่อว่ากรุงศรี Nimble กันนะครับ วันนี้ผมเองนะครับจะขอไปสัมภาษณ์นะครับ และก็พูดคุยกับพี่ซันนี่กรรมการผู้จัดการของกรุงศรี Nimble กันนะครับ ตามไปกันนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ สวัสดีพี่ซันนี่ครับ โอ้โห
ค่ะ
วันนี้เราได้ต้อนรับแม่ทัพใหญ่แห่งกรุงศรี Nimble นะครับ วันนี้ผมในฐานะตัวแทนของพนักงานธนาคารกรุงศรีนะครับ ก็อยากจะมาคุยกับพี่ซันนี่นิดนึง มีหลายคนถามผมว่า Nimble ความหมายของพี่ซันนี่ในกรุงศรี Nimble คืออะไร
จริงๆ Nimble มันก็ชัดนะ ก็คือเป็นเล็กๆอ่ะ
อือฮึ
คือเราขยายเป็นเซลล์เล็กๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มีความว่องไวนะคะ
อืม
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปว่าเออน้องๆตกลงเลือกกรุงศรี Nimble
ขอทราบที่มาที่ไปของกรุงศรี Nimble ว่ามันมาอย่างไรและเป็นไปอย่างไรครับ
ค่ะ กรุงศรี Nimble เนี่ยมันเป็น strategic project ของแบงค์เลยนะคะ
อือฮึ
แบงค์ตั้งใจที่จะสร้างกรุงศรี Nimble ขึ้นมานะคะ เพื่อมา support กรุงศรีแบงค์กับ subsidiary นะคะ objective ของกรุงศรี Nimble ก็คือต้องการจะสร้าง digital capability นะคะ
อือฮึ
within the bank นะคะ
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะ focus on ก็คือเรื่อง people มากกว่า เราอยากจะ attract new talent นะคะที่จะเข้ามาช่วยทำให้กรุงศรีของเราเนี่ยขยับขยายต่อไปนะคะ
วันนี้มีพนักงานกี่คนแล้วครับ
ตอนนี้กรุงศรี Nimble มีเกือบร้อยแล้วนะคะ
โอ้โห
แต่จริงๆแล้วปลายปีนี้เรา plan ที่จะขยับขยายไปถึงประมาณหนึ่งร้อยสามสิบท่านนะคะ
ครับ อือฮึ
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นเด็กรุ่นใหม่ทั้งนั้นเลยนะคะที่ที่ที่เข้ามาจอยกันกับเรา
อือฮึ
แล้วพี่ก็จริงๆถือว่าโชคดีนะคะ ได้มี opportunity ได้มา lead น้องๆในทีมนะคะ แล้วก็พูดง่ายๆคือเราเข้ามาทำงานร่วมกันนะคะ มันเรียนรู้ด้วยกันนะคะ
อือฮึ
เพราะเด็กรุ่นใหม่เขาก็มีของเยอะ มีอะไรดีๆเยอะ แล้วก็วิธีการทำงานใหม่ๆด้วยให้กับแบงก์กรุงศรี
อือฮึ โอเคก็ถือว่าเป็นเลือดใหม่ของกรุงศรีในเรื่องของ
นะคะ ใช่
ไอ ที
ค่ะ
นะครับ วันนี้กรุงศรีนี่ทำอะไรอยู่ มีโปรเจกต์อะไรบ้าง
กรุงศรี Nimble ตอนนี้เราจะดู สาม เทคโนโลยีใหญ่ๆนะคะก็คือเรื่อง
อือฮึ
mobile เรื่องเว็บ
อือฮึ
แล้วก็เรื่องบล็อกเชนนะคะ
อือฮึ
โปรเจกต์อะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการที่จะ แตะหรือ touch digital channel
ครับ
Krungsri Nimble ก็จะเข้าไปสนับสนุน แล้วก็ช่วยดูแลช่วยทำ
อือฮึ
development ให้ช่วยดีไซน์ให้นะคะ
อือฮึอือฮึ
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่อง blockchain พูดง่ายคือเอา blockchain technology มา leverage ใช้
อือฮึ
ไม่ว่าจะเป็นภายในแบงก์หรือว่า partner bank ด้วย
ครับ
นะคะ เดี๋ยวที่อยู่ใน roadmap ของเราก็จะมีเรื่อง data เออเป็น
อ่าเรื่องใหม่ของพวกเราเลย
hot topic นะคะ สำหรับพวกเราเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
next checkpoint ของเราก็คือเรื่อง
อือฮึ
build data
ครับ
capability ให้กับแบงก์
อือฮึ เป้าหมายของ Krungsri Nimble เลยครับพี่ซันนี่
เป้าเลยเหรอ
จะจะมุ่งไปสู่เรื่องอะไรในอนาคตครับ
ค่ะ Think digital think nimble จริงๆ หัวใจสำคัญของเราคือเราอยากจะ become พูดง่ายๆคือ grow hand in hand นะคะ
ครับ
กับทาง business นะคะ
โอเค
แล้วก็ become a, a, a business solution partner
ก็แสดงว่าถ้า Business Unit ไหนหน่วยงานธุรกิจอะไรอยากจะให้ช่วยเหลือทางด้านเทคโนโลยีด้านดิจิทัล
ค่ะ ค่ะ
ขอให้วิ่งมาหา Krungsri Nimble นั่นคืออนาคตที่ว่าอยากจะช่วยทุกๆแผนกในกรุงศรี
ถูกต้อง ถูกต้อง
รวมถึงบริษัทในเครือด้วยนะครับโอ้โหคราวนี้เราจะต้องเป็นทีมยิ่งใหญ่
ถูกต้องค่ะ ยิ่งใหญ่
หลายคนถามว่าอยากเก่งแบบพี่ซันนี่เนี่ยต้องทำอย่างไรอ่ะพี่พี่ซันนี่
จริงๆ ไม่ยากเลยนะ
ฮะ
ถ้าเกิดอยากจะเก่งอย่างพี่ซันนี่ก็คืออย่าเกี่ยงงาน พี่พูดจริงๆ
ฮะ
พี่เป็นคนที่มีความคิดว่าชีวิตคนเราอะ
ครับ
มันจะมีเขาเรียกว่า knowledge library หรือเป็นเป็น
ครับ
book เนาะนะคะของของตัวเองนะคะ
ครับ อือฮึ
เพราะฉะนั้นทุกๆ ครั้งที่เราทำงานเนี่ย
อือฮึ
มันก็เหมือนกับว่า you เพิ่ม another knowledge หรือ another page เนี่ย
ครับ อือฮึ
in your learning library นะคะ
ครับ ครับ
พอเราได้ทำงานหลากหลายไม่ว่าจะเป็นงานที่บางครั้ง
อือฮึ
outside ไอ ที เลยนะ
อืม
นะคะ แต่อยากไปลองเนี้ย มันจะทำให้เรามีความรู้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วพี่คิดว่าการที่เรามีความรู้มากขึ้นในหลาย ๆ ที่มิติ มันจะช่วยให้เราเนี่ยมีความคิดที่มันกว้างขึ้นนะคะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่คิดว่าที่เหลือมันจะตามมาเอง
อืม
ไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเราก็หยิบออกมา
อือฮึ
ใช้ได้ พี่ว่าอันนั้นแหละสำคัญที่สุด
โอเคอยากให้พี่ซันนี่แนะนำเทคนิคหรือทิปดีๆหน่อยนะครับให้กับพนักงานกรุงศรีทั้งประเทศนะครับ
ค่ะ
ว่ามาถึงในยุคที่เรียกว่า Digital Disruption ที่จริงๆกรุงศรีวันนี้เรามุ่งเน้นในเรื่องของการเป็น Digital Leader เลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เราจะต้องปรับตัวอย่างไร
อย่างแรกเลยเนี่ยน้องๆพนักงานทุกคนเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้ disruption นั้นเนี่ยมัน impact เราอย่างไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในมิติของตัวเอง หรือในมิติของแบงค์นะคะ หรือหน้าที่การงานต่างๆ อันนั้นเป็นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองก็คือต้อง seek opportunity คือต้องมองหา opportunity ว่าเออหลังจากที่เรารู้แล้วว่า impact นั้นมันคืออะไร มันเป็นคำพูดปกติเนาะ ทุกๆวิกฤตมันก็จะมีโอกาส
อืมใช่
ใช่ปะเออ แต่คนนี้ อีตรงนั้นเนี่ยมันก็มันก็ต้องฝึกระดับหนึ่งแหละ
อือฮึ
แต่การที่ฝึกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากจากอะไรก็คือจากการที่เรามองเขาเรียกว่า outside the box อย่าอยู่ในกรอบกันอะ
ให้มองจากนอกกรอบ
ให้มองนอกกรอบออกมาคือ
อือฮึ
ใหญ่ ๆ เลยนะคะ
อือฮึ
ก็จริงๆ สาม อย่าง
ครับ
ที่พี่แชร์ก็คือทำความเข้าใจก่อน
ทำความเข้าใจกับมันก่อน
นะคะ ใช่ แล้วก็มองหา opportunity ที่จะปรับเปลี่ยนนะคะหรือจะ
อืม
innovate ให้มันดีขึ้น
มองหาโอกาสที่คิดว่าจะปรับเปลี่ยนให้มันได้
ใช่แล้วก็จุดที่
ครับ
สาม ก็คือมองในแง่ของคืออย่าอยู่ในกรอบ ให้คิดให้มันแบบ
อ่าฮะ แล้วก็อย่าอยู่ในกรอบออกนอกกรอบบ้าง
ใช่ ออกนอกกรอบบ้างนะคะ
ครับ
แล้วก็ challenge ทุกๆมิติ
อืม
นะคะ เพื่อลองดูซิว่าเออไอ้วิธีการที่เราคิดเราทำปกติเนี่ยจริง
ครับ
ๆ มันสมควรจะปรับเปลี่ยนไหมเออพี่มองเป็นลักษณะ
แค่ปรับเล็กๆน้อยๆก็พอแล้วนะครับเริ่มจากเล็กๆน้อยๆก่อนเปลี่ยนวิธีการการทำงานแบบใหม่ที่อาจจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้น
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เรียกว่าสามารถเราจะสามารถปรับตัวในยุคนี้ได้นะครับก็วันนี้ขอบพระคุณพี่ซันนี่มากนะครับที่มาร่วมในวันนี้นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกับ
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
episode หน้านะครับ episode ที่สามนะครับขออนุญาตออกจากพระรามสามตรงนี้นะครับไปสู่บริษัทนะครับที่ชื่อว่า Microsoft นะครับบริษัท tech ยักษ์ใหญ่ระดับโลกนะครับแล้วเจอกันใน
อ่าโอเค ค่ะ
episode หน้านะครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดี